สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดจะมาแนะนำครีมบำรุงผิวหน้าของ Secret Me นะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เกดปลื้มมากที่สุดเนี่ยคือสองตัวนี้นะคะ แล้วก็ชอบคือคือใช้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะชอบเลยนะคะ ก็คือตัวไฮยานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาได้พอสมควรแล้วนะคะ คือใช้แล้วแบบว่าโอเคไม่แพ้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นผิวแพ้ง่ายใช้ไฮยาตัวนี้จะจะจะไม่ค่อยแพ้นะคะไฮยาตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของให้ผิวเนี่ยอิ่มน้ำ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ผิวเด้งฟูนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยปรับผิวนะคะ ให้ให้กระชับนะคะรูขุมขนกระชับขึ้น ลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็ลดมลภาวะนะคะที่มาเกาะติดอยู่ตามผิวหน้าของเรานะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ถ้าลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกแบบว่าเฮ้ยหน้าเรามันจะอิ่มน้ำมันจะแบบชุ่มชื้นนะคะ ผิวผิวไม่แห้งนะคะ ไม่หยาบกร้านนะคะค่ะ และก็ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมไลเบอรี่นะคะ ผลิตจากข้าวไรเบอรี่นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของ ให้ ลดอายุนะคะ ลดอายุของเซลล์ผิว ช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะ จากภายในของตัวผิว ช่วย ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ยิ่งเป็นสิวอักเสบเนี่ย เก๋เพิ่งเป็นสิวอักเสบได้ไม่แค่ สองสาม วันเนี่ย คือพอเราทาทาตัวนี้ไปนะคะ สิวมันก็จะยุบยุบไวมากนะคะ แล้วก็แห้งไวนะคะ แล้วก็ ช่วยให้รูขุมขนเนี่ยกระชับได้ดีขึ้นนะคะ ผิวเราก็จะกระชับนะคะ ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ลดฝ้า ฝ้าก็มีนะคะ มีกระอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็แบบเออช่วยช่วยได้เยอะอะ ลดผิวเรา และยิ่งใช้คู่กันนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโห ปลื้มค่ะ คือไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วอะ ใช้สองตัวนี้มันก็แบบว่าเออ ดีอะนะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะไฮยานะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนครีมไลเบอรี่นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อคู่กันนะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ สองตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเก๋เข้ามาได้เลยนะคะ